สวัสดีครับบอยพันปลาครับ วันนี้ครับเรามาให้อาหารปลาทับทิมกันครับผม ทับทิมตัวนี้นะครับผมเป็นปลาทับทิมหมันนะครับ หรือว่าทับทิมแปลงเพศครับดูครับ สวยสดใสและแข็งแรง มากครับผม มาให้อาหารกันครับผมเช็คความพร้อมนะครับ ก่อนนำส่งนะครับ ผมให้พี่น้องเกษตรกรนะครับอยู่ ทางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมนี่เป็นปลาทับทิมหมัน ข้อดีของปลาหมันหรือว่าปลาแปลงเพศนี่นะครับ ผมข้อดีของเขาคือ จะโตเร็วและตัวใหญ่กว่า ตัวไม่ได้แปลงเพศนะครับผม แข็งแรงมากครับกินอาหารนี่ครับให้อาหารปลาดุกเม็ดเล็กครับ สวยสดใสและแข็งแรงมากนะครับ พันธุ์ปลานะครับ ผมของเราตอนนี้มีเกือบ 20 ชนิดนะครับผมสำหรับพันธุ์ปลาน้ำจืดครับไม่ว่าจะเป็นปลาทับทิมตัวนี้นะครับปลานิลแปลงเพศปลาหมอแปลงเพศหมอยักษ์นะครับ ผมหมอใบโพ หรือว่าจะเป็นปลากดเหลืองกดคังปลาแรดนะครับ ผมปลาบึกแท้ ปลาสวายปลาบิ๊กโพ ปลาทับทิมธรรมดาก็มีครับผมปลาตะเพียนปลาในปลากระโห้ นะครับ ผมมีหลากหลายเลย สำหรับพันธุ์ปลาของเรานะครับ สอบถามการเลี้ยงก็สอบถามได้ครับ ยินดีให้คำแนะนำคำปรึกษาในการเลี้ยงนะครับ กินอาหารดีมากครับ ผมปลา กินอาหาร ดีแข็งแรงโตไวมีชัยไปกว่าครึ่งครับ ระยะเวลาการเลี้ยงไซส์นี้ก็ถ้าเป็นตัวจะทำปลาส้มปลาแดดเดียวก็อยู่ที่ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ถ้าเลี้ยงให้ได้ไซส์7ขีด8ขีดต่อตัวถึง1กิโลต่อตัวนี่ก็ จะอยู่ที่ 6-7 เดือนนะครับ อาหารที่ให้ก็ให้เป็นเช้าเที่ยงเย็นนะครับ เป็นอาหารปลาดุกเม็ดเล็กนะครับผม โปรตีนช่วงแรกต้องเป็น 32% นะครับ สัก 1-2 เดือน แล้วก็เป็น 30-28% นะครับ ก่อนให้อาหารควรเอาน้ำพรมอาหารให้นิ่มขยายตัวก่อนให้นะครับ นี่ครับ ให้นิ่มให้ขยายตัวก่อนค่อยให้ไป นะครับ นี่เรามาดูความสวยและความแข็งแรงกันครับ สอบถามการเลี้ยงสอบถามได้ครับบอยพันปลาอยู่ในหมู่บ้านละเอตำบลเฉนียงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับผมท่านใดที่จะมาก็เข้าไปที่ Google Map พิมพ์บอยพันปลากดนำทางมาได้เลยครับ เบอร์โทร 080 172 0110 ครับผม บอยพันปลาพันปลาน้ำจืดทุกชนิดครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม บอยพันปลาสวัสดีครับ